ไม่มีอะไรทำนะครับหมุนล้อรถเล่นโอ้
ดู ฝนตกไม่ได้ล้างเลย ฝนตกไม่ได้ล้างเลย
เอ็ง ฮะฝนตกทุกวันเนาะ ไม่ได้ล้างเพราะว่าล้างฝนก็ตก และเองก็ไม่มีอะไรทำหมุนล้อรถเล่น
ว่าจะเปลี่ยนล้อ
นี่ เอาสีอะไร
สีทองสีแดงสีน้ำเงิน
<laughs> เวฟบุญโหนะครับไม่ค่อยได้ขับเลยนะครับโจทย์อย่างเดียว ซื้อมาแล้วก็ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มเลย จะเอายังไงนี่พูดไป
เปลี่ยนล้อ
อ๋อเอาจัดการเลย แล้วก็จะเอาสีอะไรบอกเอาถอดล้อเลย นะครับบุญโหอยากได้สีใหม่หรือเปล่าครับอาจจะเบื่อสีดำนะครับ ไม่เป็นไร เรามีหลายสีนะครับ จัดไป ไม่รู้จะเลือกสีอะไรนะครับแล้วแต่เขานะครับ เราให้โอกาส สงสัยจะเอาสีทองละมั้งนี่ น่าจะเป็นสีทองไอ้ฮอมันชอบสีทอง ว้าถอดอะไรเร็วแต่ว่า1 นาทีหมดเลยหน้าหลัง อ่ะชอบรูไหนไปเอามาเลย ให้โอกาสเฉพาะวันนี้เท่านั้นPCX ที่จอด พังแล้วเครื่องที่จอดชุดสี ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัวก็มารับแล้ว เจ้าตัวรูปหล่อจริงๆ วันนี้จะได้กลับบ้านแล้วนะครับคันนี้ นี่เอาไปขายที่ไหน
ใช่อะไร
เก็บยางออมสิน
ฮะ
ไม่
เอ็งจะเอาไปขายที่ไหนนี่
เอามาใส่
ฮะ
2 เหรียญ
เอ็งใส่ล้อแม็กแทนนี่
ใส่คืนแล้วมันขับยากเกิน
อ๋อก็ไม่ยอมบอกว่าเปลี่ยนโลใหม่นึกว่าเปลี่ยนดีนะนี่มีคนมาซื้อแล้ว ดีแล้วที่ไม่ขายเกือบ
ขับยังไม่ถึง100 โลเลย
นะ100 โลนะเอ็งขับมา จากศูนย์มาในกี่กิโลอะ2 กิโลเองนี่
เอามาจากศูนย์กระโทนเลยอ่ะ ไม่ถึง2 กิโล
ยางและแม็กนี้นะครับผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ2 กิโล จากศูนย์มาบ้าน แล้วก็มีคนมาติดต่อซื้อนะครับ ทั้งคู่นี้ก็ 2,500 แต่ว่าเกือบขายนะครับ ไม่งั้นบุญห่อคงไม่ได้ใส่แล้ววันนี้ อ่ะลองใส่ดูสิถ้าอยากแล้วแต่
ล้างก่อน
ล้างก่อนนี้ แล้วคิดจะใส่อันนั้นคืนไหม อนาค
ไม่รู้
ตเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะครับตอบไม่ได้
เอาไปจุ่มเลย
ตอบว่าไม่ใส่ก็อาจจะใส่PCX กลับสู่ภูมิลำเนา
ออกมาวิ่งตัวขึ้นดู
โอ้ หลอกว่าเปลี่ยนโลเนาะสุดท้ายก็เปลี่ยนแม็กเอาลองใส่ดูว่าจะเป็นยังไง
สุดยางสุดยางก่อน
เติมลมให้เรียบร้อยเลยว่าจะสวยไหม แล้วการโหลดของเราจะชนไหม คอยดูถ้าไม่สวยก็แล้วแต่ตัดสินใจเองแล้วกันเพราะว่ามอบหมายรถนี้ก็มอบให้แล้วไม่ได้เกี่ยวข้อง ผูกเรือนตามใจผู้อยู่
จะไปคุยกับ
ลองดูว่า ต้องเปลี่ยนโชคออกไหมลองดู ถ้าบุญหอเปลี่ยนโชคนะครับช้างชัยโยแท้ๆนี้ขายเพียง399นะครับ
บ้า
นี่ เอาไว้ทำไมจัดโปร
ไม่ เราก็ต้องลงทุนกว่านั้น
อ๋อ
ซื้ออีกคันเพื่อมาใส่
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ ที่เราประกอบกันในคืนเพราะว่าเรามีแผนแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
จะซื้อแลมโบมา
คอยพบกับเวฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่
125นะครับเร็วๆนี้บุญหอว่างั้น125หัวถึกหรือว่าหัว แหลม
ไม่รู้ดูก่อน
คอยดูก่อน ก็เลยทำเป็นว่าแม่ ทำรถเดิมผมจะทำรถเดิมเนอะผมไม่อยากซิ่งแล้ว นี่หลอกจนได้
แต่ความจริงแผนสูง
โอ้โห
เอง เดี๋ยวแม่เองได้ยินเนอะ
แค่สูง
<laughs> แม่เองไม่ได้ดู YouTube ด้วยไม่รู้เรื่องดอก
อืม
ผลจะเป็นยังไง ชนไหม
บูตกแล้วนะบูตกแล้ว
ได้ลูกยางให้ นะครับคอยดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ รถเดิมแต่เพิ่มเติมคือความแรงพอได้นะครับคันนี้ แคม SKS กล่องแมป คอยดูมันจะเตี้ยไปไหมนี่ แล้วก็ท่อผ่าของ แดงสายสี่ แน่นอีกแน่นแน่นแน่น เอาลองดูซิว่าจะขับได้ไหมหรือชนไหม ไม่น่าชนหรอกเนาะ
เห็นเลย
ไม่ก็ออดดูมายัง มันก็สวยไปอีกแบบนะครับ ขาตั้งต้อง
ไม่ต้องหรอก ก็ปกติก็ตั้งแล้วจะล้ม
มันตรงๆเนาะ
ปกติตั้งแล้วมันตรงไง
ใช่
ตั้ง
ใช่ว่ะ2021เนี่ยเอาใจยาก
เดิมมาขาตั้งก็สั้นเลย
มาลองดู
อ๋อ
แอบใส่จานแต่งไว้ แอบแต่งเล็กๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบโอ้เอาลองขับดูสิ
นะลองตั้งขาตั้ง
พอดีเลย
ปกติอย่างนี้แหละ
<laughs> ลมพัดก็ล้มนะ
ซ้อนกูหวาไม่ได้หรอกต้อง
ได้อยู่ ซ้อนกันติดแน่นอน
น่าจะติดว่ะ เอาลองตรงๆแล้วเอามาตรงๆที่จะนี่ดู ตรงนั้นแหละยอดก่อนจุ๊ย เองลองนั่งแบบเมื่อกี้สิมันจะขับได้จริงไหม ไม่สวยว่ะ อุ้ยโอ้โห
ว่าใส่กระจก
ไม่ได้เลยล้อหน้า
มันต้องยก
ต้องยกคืน
หน้ายกหลังอ่ะ
จะนั่งคนเดียวไม่ให้ใครนั่ง
เอาไป ขับก่อน ห้ามได้ที่ไหนแล้ว จัดหนักรอบหนึ่งดิ